สวัสดีครับ ผมนายนาครเบอร์บางเข็มเป็นประธานโครงการ วันนี้ผมและคณะกรรมการจะมานำเสนอโครงการการเพิ่มมูลค่า ผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดเข้มข้นครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. ศึกษากระบวนการผลิตน้ำตาลโตนดเข้มข้น โดยภูมิปัญญาดั้งเดิมชุมชนบ้านหัวทรายขาวครับ
2. พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้เกิดความน่าสนใจ และราคาที่เหมาะสม
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ ขวดบรรจุภัณฑ์ขนาด 50 มิลลิลิตร ขวดบรรจุภัณฑ์ขนาด 400 มิลลิลิตร น้ำตาลโตนดเข้มข้น 1.5 ลิตร วิธีการบรรจุผลิตภัณฑ์มีดังนี้ นำน้ำตาลโตนดเข้มข้นบรรจุใส่ลงในขวดผลิตภัณฑ์ขนาด 50 มิลลิลิตร ที่เตรียมมา ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมกับขวด ซึ่งน้ำตาลโตนดนี้สามารถแบ่งใส่ขวดเล็กขนาด 50 มิลลิลิตร ได้ 30 ขวด ซึ่งจะตั้งราคาอยู่ที่ประมาณขวดละ 15 บาทต่อ 1 ขวดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำสติกเกอร์แปะลงบนขวดผลิตภัณฑ์ ซึ่งพวกเราได้มีการออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเองค่ะ เมื่อติดเสร็จจะได้ผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดเข้มข้นดังในคลิปค่ะ และพวกเราได้มีการนำเอาผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดเข้มข้นมาขายในตลาดนัดในสวนของมอด้วยค่ะ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดเข้มข้นจากธรรมชาติของเราสามารถนำไปกินกับสลัดหรือจะใส่ลงในกาแฟแทนน้ำตาลทรายเพื่อเพิ่มความหวานได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนาคร เภอบางเข็มรหัสนักศึกษา 167404170036 สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pawanrat Sasit รหัสนักศึกษา 167404170038 สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ หนูโยบ รหัสนักศึกษา 167404170004 สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีครับ ผมนายเขมชาติ บัวจันทร์ รหัส 167404170043 สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสหทัย นามสกุลประภัสสร รหัสนักศึกษา 167404170014 ครับ อยู่สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนภัทร บุญฤทธิ์รหัสนักศึกษา 167404170013 สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีครับ ผมนายชยพล เต็มยอด รหัสนักศึกษา 167404170033 ครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวพิชญาดา พันธริ รหัสนักศึกษา 1674040039 สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวิธิดา ศรีโดนค่ะ รหัสนักศึกษา 1674010070 สาขาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารค่ะ